สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่พิมพ์มี ผักชนิดหนึ่งมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือดอกแคฝรั่งค่ะ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นช่อๆแบบนี้เนาะ อันนี้เก็บได้เลย เก็บได้เลยนะคะ เห็นไหม ลักษณะดอกเขาจะเป็น เหมือนเป็ดน้อยอะทุกคนเหมือนดอกแคบ้านเราอะแหละแต่ว่าจะเล็กๆหน่อยเนาะ อันนี้ ลักษณะถ้าดอกเป็นช่อแบบนี้คือเก็บได้เลย อันนี้คือแบบว่า เมื่อวันก่อนพี่พิมพ์มาดู2 วันที่แล้วยังไม่โตขนาดนี้เนาะ ตอนนี้โตแล้วอะเริ่มบานแล้ว แอบมีน้ำนิดหน่อยเพราะวันนี้ฝนตก นี่นะคะ เอาไปแกงส้มก็ได้ทุกคน แกงส้มกับปลากระป๋องก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปลวกกินน้ำพริกก็ได้ นะคะ <coughs> เพียบเลยคือแบบไม่สูงเลยทุกคนเนี่ย ถ้าแบบเป็นดอกตุ่มๆแบบนี้พิมจะเอาไปใส่ไข่เจียว เนาะ ใส่ไข่เจียว ใครชอบกินไข่เจียวก็ สามารถเอาไปใส่ไข่เจียวได้นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ต้นชนิดนี้เนาะ คนไทยเรียกว่าดอกแคฝรั่ง แต่ว่า คนเยอรมันเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพี่พิมจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นใน คำบรรยายคลิปให้เนาะ ต้องเก็บดอกประมาณนี้นะคะ แบบนี้ไม่เก็บนะคะ แบบนี้ยังเล็กเกินไปเนาะ หรือว่าแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ยังกินไม่ได้เนาะต้องแบบว่าเนี่ย ดอกต้องใหญ่นิดนึง นี่ช่อนี้ได้ เก็บไปนิดเดียวนะคะ เก็บไปนิดเดียว เอาไปใส่ไข่เจียว จริงๆเขาก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรเยอะหรอกค่ะ แต่ว่า เวลาเขาบานเยอะๆเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยทุกคนหอมเย็นๆเนาะ จะบอกว่าเหมือนดอกปีบก็มันก็ไม่เหมือนดอกปีบซะทีเดียว เนาะ ได้กำหนึ่งละ <laughs> ไม่เคยพกถุงเลย <laughs> ไม่เคยพกถุงมาใส่ผักเลยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยต้องแบบพกถุงมาใส่ผักบ้างละ เพราะว่าบางทีเวลากลับ จากทำงานอะไรเงี้ย ถ้าแบบ ปั่นจักรยานมาแถวแถว ริมคลองเงี้ยก็จะเจอผักนะทุกคน ผักที่กินได้นะคะ ยังมีอีกเยอะเลย เพียบ นะนี่ต้นเขาทั้งนั้นเลยเพียบเลยค่ะ มีอีกเยอะเลย คนที่นี่ไม่กินเนาะ คนที่นี่เขาจะไม่กิน เพราะว่าเขา ถามว่ากินได้ในหนังสือเนี่ย บอกว่ากินได้นะคะ แต่คนที่นี่เขาอาจจะไม่มีเมนู อย่างเช่นแกงส้มหรือว่าใส่ไข่เจียวเหมือนบ้านเราเนาะ 1 กรัม ได้ละ พี่เอานี่อีกหน่อยนึง โอเค พอแล้ว ก็ ตอนนี้ก็เริ่มจะหอมอ่อนๆแล้วทุกคน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาบานอ่ะ เขาจะหอมมากกว่านี้เนาะ นี่คือต้นเขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ส่วนนั่นด้านหลังนั้นก็คือแม่น้ำเนาะ ที่แบบถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะใหญ่เนาะ ของเมืองนะคะ เนี่ยยังเก็บได้อีก เดี๋ยววันหลังพี่พิมจะมาเก็บ ไปแกงส้มกับปลากระป๋อง เนี่ยเต็มเลยทุกคน ไม่มีใครกิน <laughs> ไม่มีใครกินค่ะ ไม่มีใครกินเลยนะคะ นี่ยัง อันนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่เนาะ วันนี้แสงน้อย เพราะว่าตอนนี้แบบ หลังจากฝนตกอะทุกคนเนาะ นี่ เพียบเลย กำลังออกเลยทุกคน แล้วก็มุมนี้ก็ไม่ใช่แบบอยู่ริมถนนที่แบบว่ามีพวก ควันหรือว่า เขาเรียกอะไร ควันรถหรือฝุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ มันเป็นติดแม่น้ำเนาะ เห็นไหม เป็นถนนจาก อันนี้เป็นถนนที่มาจากในเมืองเนาะ เลียบแม่น้ำมาเนาะ ก็แค่นี้ใส่ไข่เจียว กำลังดี ดอกกำลังสวย ใส่ไข่เจียว อร่อย รสชาติก็จะแบบ หอมๆมันๆน่ะ บอกไม่ถูก <laughs> หอมๆมันๆทุกคน เดี๋ยวกินเผื่อ บอกไม่ถูก เดี๋ยวจะกินเผื่อนะคะ คิดว่าไข่เจียวอ่ะทุกคนชอบนะ ชอบไข่เจียว เอาอะไรใส่ไข่เจียวได้บ้าง เอาโหระพาใส่ไข่เจียวเนาะ ก็อร่อย แต่ว่าโหระพาที่เยอรมันไม่สวยเหมือนโหระพาพี่บัว นะคะ อันนี้ก็ต้องทำใจ นี่ เห็นไหม ระหว่างทาง ถ้าเรารู้จักผักนะทุกคน มันก็แบบ สามารถ เก็บนะคะ อันนี้เก็บได้ ไม่มีใครว่า เพราะว่าผักพวกเนี้ย จริงๆแล้วเขาก็โตเองตามธรรมชาติเนาะ ส่วนสำคัญของไม้ชนิดนี้นะคะ คือต้นชนิดเนี้ย ไม้เขาจะมีพิษนะคะ เฉพาะตัวต้นไม้เนี่ยจะมีพิษนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเนี่ย ต้นเขาเนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นเขานะจะมีพิษ มีพิษสำหรับคนหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มีพิษสำหรับม้านะคะ เขาจะไม่นิยมเอาไม้ชนิดนี้ไปทำคอกม้าเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าม้าบางทีแบบเขาก็จะแบบไปกัดไปแทะไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพิษต่อม้าเนาะ เฉพาะม้าชนิดเดียวเนาะ เป็นคอกวัวคอกม้าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่เอาไปทำนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ค่อยมีแดดเลยทุกคน หลังจากที่แบบฝนตกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้ความรู้บ้างนะคะ จากดอกแคฝรั่งนะคะ จากประเทศเยอรมนีเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะสุขกายสุขใจสบายดีเนาะ แล้วก็พบกับพี่พิมพ์ใหม่นะคะ พิมพ์สาวใต้บาวาเรียในคลิปหน้านะคะ พบกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ